สวัสดีครับ เมนูวันนี้ได้แก่ ข้าวผัดกุ้งนะครับ ว้าว หน้าตา รูปเพื่อการโฆษณามีกุ้งอยู่ ห้า ตัวนะครับ ข้าวผัดกุ้งตรา อีซี่โก นะครับ ส่วนประกอบหลักๆก็เป็นข้าว เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ มีกุ้ง แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อืม กล่องพลังงาน สามร้อยเก้าสิบ กิโลแคลอรี่นะครับ อือฮึ กล่องก็โอเคสวยงาม นะ เดี๋ยวมาลองดูข้างในเป็นยังไงนะครับ ปริ้ง ว้าว ไม่ใช่ห้าตัวครับ กุยกุ้งหกตัว อืม ได้กลิ่นหอม หอมข้าวผัดอยู่นะครับ มีกุ้งหกตัวนะครับ รูป รูปหน้าปกมีห้า ข้างในมีหก ชิมกุ้งสิ กุ้งตัวประมาณปลายนิ้ว เทียบนิ้วโป้งนะได้อยู่ ชิมเลย อืม โอเค กุ้งหนึบๆ ชิมข้าวแป๊บนึง แล้วมีไข่นะ อืม ไข่มีผักนิดนึง ชิม หอมหอม อืม โอเค รสชาติได้อยู่ ก็ปริมาณน่าจะอิ่มหนึ่งมื้อพอดีนะ อืม มีผัก อืม ดูเศษไข่ไข่ อืม ว้าว วับ มาที่มีคำก่อน โอเค เยี่ยม ได้ ขอกินกันนะครับ